พลิกพยายามเหวี่ยงหัวไหล่หนึ่งสองสามสี่พลิก เหวี่ยงไปค่ะ ห้า เร็วเร็วเร็วพลิก เอาเร็วเร็วเอาวัยรุ่นวัยรุ่นเสียงหน่อยเร็ว เร็ว อ่ะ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 อีกที ย่อลงย่อลงย่อลงสองเจ็ด ฮึบฮึบเยี่ยมมาก อ่ะทูเจ็ดไล่ถูกไล่ไปหลังไปหน้าแม่ปนี่ แม่ป้า สู้ค่ะ วัยรุ่นข้างหน้าสู้ วัยรุ่นข้างหน้าสู้มาเฮ้ยอาจารย์เร็ว อ่ะ ไปไหน หน้ามาแม่ปนี่แม่ป้า อีกที มือสามนะ มา เก็บไว้ทีเดียวคิวสาม หนึ่ง อะไรเพิ่ม อ่ะสาม สี่ เร็วเร็วไปด้วยกันมา มา หก เร็ว เจ็ด แปด สะโพกมาสะโพกมาย่อลง หนึ่งสองสามเอาหมุนค่ะหมุน ข้างออก สามเบสิกง่ายๆทุกข้อต่อ สี่ เร็ว ห้า หก หก เร็ว เจ็ด หงายฝ่าเท้ามานะหงายมาหงายมาหนึ่งสองสามอ้า เร็ว ยกยกยก ยกยกเปิด ห้า เร็ว หก ห้า เจ็ด เตรียมตัว หน้าค่ะ หมุนหนึ่งสองสามสไลด์มา เร็ว ห้า หก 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 ห้าเจ็ด ระดับเข่า เฮ้เฮ้เฮ้ไป speed นะคะ speed เป็น นิ้วเท่าไหร่แล้วน้องนิว หนึ่ง สองเก่งมาก สามเร็ว สี่ ห้ามา หก ไปด้วยกันนะเอ้าเจ็ด ยกเข้ามา ยก หนึ่งสองสามไป อ้าว สี่ ห้า เร็ว หก เจ็ด ยกขา ไป หนึ่งสองสามเร็ว ขึ้นขึ้นขึ้น ห้า ห้า หก เจ็ด สี่ ผ่อนคลายนะคะแถวสาม เช็คไว้ ขึ้น ห้า เช็คไว้ เร็ว มา เออ ลุก สไตล์ <laughs> ลูกอมไหลลงก้นไปแล้ว <laughs> พลิกซ้าย ไป น้องหนูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ กินน้ำก่อน